สวัสดีครับ <laughs> หัวอย่าง พวกพ่อกับอุปกรณ์แนวอีสานบุกเบิกครับ มื้อนี้ ที่เอาบักพร้าวไปเผา พร้าวจากต้นเลยนะครับนี่ บักพร้าวจากต้น ที่เอาไปเผาครับนี่ เอาคือบ่ได้ล่ะเกี่ยว
นั่นไปเผาตามไปตาม
ไปมา พี่น้องบักพร้าวจากต้นสดๆเลย นะครับพี่น้อง นี่ครับภาพบรรยากาศ แม่นเผาถ่านแล้ว เผาถ่านแล้วก็สิเผาบักพร้าวนำเลยเอาเข้าไป อันนั้นไม่หยังบ่อันน้ำไม่หยังก่อป๋า น้ำมันไหม้ไหม
น้ำส้มควันไม้
โอ้น้ำส้มควันไม้ครับ อันนี้นี่ครับเอามาแล้วจากต้นครับสดๆบักพร้าวเผาบ่เผาตาถ่าน เผาบักพร้าวน้ำ พ่อกับอุปกรณ์แนวอีสานบุกเบิกครับตอนนี้ บ่เผาตาพาน เผาบักพร้าวพร้อม ทินเขางามน้ำครับนาดี ประตูสู่ดินแดนดงไม้เปียดเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนะครับ พี่ครับพี่น้อง สิเฮ็ดบักพร้าวเผา อันทานขายพ่อแล้วรวยละละทานนั่น อันนี้สิเฮ็ดอันทดลองอันเผาบักพร้าว
ได้
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง กำลังสิเคลียร์บักพร้าวเขาเตาถ่าน เขาเฮ็ดแนวใดหั่นเนี่ยเย็น อันเขาถามว่า อันตลาดเป็นหยังคือถือเผาบักพร้าวเผา <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวครับ เผาบักพร้าวกันพี่น้องเผาถ่านบ่พอเผาบักพร้าวพร้อมมื้อนี้ ได้บ่น้อได้กินบ่น้อมื้อนี้ ที่ได้บักพร้าวล้มควนน้อเนาะ เอิ้งพี่น้องสิได้กินบ่มื้อนี้ ใส่ภาพบรรยากาศ เอาพี่น้องภาพบรรยากาศครับ อันนี้คือเตาถ่านอุปคุตครับตอนนี้ พุ่นครับลูกไส้ เพิ่นรอเบิ่งเตาถ่านอุปคุต เอาศึกษาเบิ่งกันนะมันเป็นจังไดนี่เตาถ่านนี่ เอาพี่น้องเบิ่งครับ
ก็เป็นคือจังจรวด
เป็นคือจังจรวดซะบ่ เผาถ่านขายเนาะ อันเตานี่ ป๋าผู้เชี่ยวชาญมากันนะมากันนะมากันนะจังไดนี่ เบิ่งนะครับเด้อเว้ย บ่ เอาครับบ่เผาตาถ่านล่ะเผาบักพร้าวพร้อม เบิ่งผมสิพาเผาบักพร้าวครับ เผาสูตรใหม่ เผาสูตรใหม่พี่น้อง
เผาบักพร้าว
แม่นเผาบักพร้าวแล้วก็ได้ถ่าน ถ่านเฮาไปหุงต้มนี่เด้อครับนี่ เป็นสูตรของอุปคึดชาแนลครับ สิเฮ็ดบักพร้าวเผา อีคิวมาเคลียร์เขาเนาะ ไม่ให้พ่อเคลียร์เขา เอาจับกล้องให้พ่อก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาดุกบัดจักหน่อย บ่ทันได้อยู่พี่น้อง ภาพบรรยากาศครับ บ่ไปวะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกมา มันสิไหม้แล้ว ตัวนี้เข้าไป นี่ออกมา ตัวนั้นเข้าไป อย่าว่าไหม้เบิดหน่วยเด้อเนาะ เนาะพี่น้อง ไหม้เบิดหน่วยบ่ไหวเด้อ บ่ได้กินได้เฮามื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง ครับ เพราะว่าอุปคึดชาแนลอีสานบุกเบิก เผาถ่านครับ เผาถ่านแล้วก็เผาบักพร้าวนำ เนี่ยครับ สิเฮ็ดบักพร้าวเผา ผู้ลางคนถามว่าตลาดเป็นหยังคือไหม้ บักพร้าวเผามันเลยไหม้ บักเขือเทศเป็นหยังคืออัน บักม่วงเป็นหยังคืออันนบมือ บักเขือเทศ เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ เผาถ่าน บรรยากาศถ่านเฮาครับ แม่นเผาถ่านได้เผาบักพร้าวพร้อมครับพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศครับ อยู่กับลูกชายครับ อยู่กับอีคิวซัง พระเอกช่องเฮาครับ เฮ้ย เฮ็ดกันนะ เคลียร์เบิ่งกันนะ เคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งกันนะนาย เบ้ย พระเอกช่องผมครับพุ่น
ฮ้อน
อันหน่วยนั่น นาย เอาหน่วยที่แรกออกมาก่อนนั่น พุ่นแม่ หน่วยที่แรกบ่แม่นมันลุกบึ้มๆอยู่ เผาถ่านครับพี่น้อง เผาบักพร้าวนำ บักพร้าวเฮาก็มาจากต้นนั่นละ ความหมายนั่น
อู้ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เอามันลุกบ่นาย
ฮ้อน เดี๋ยว
พุ่นอยู่พุ่น นี่ครับภาพบรรยากาศยามมื้อแลงครับ กับอุปคึดแชนแนลอีสานบุกเบิก เขี่ยออกมาหน่อย ได้กินบ่น้อบักพร้าวเผา แม่นบักพร้าวกี้บ่ <laughs> เบิ่งลูกชายผม <laughs> บักพร้าวกี้ เอาเขี่ย เขี่ยหน่วยใหม่ไป
อ๋อ คือเขี่ยออกมาไวแท้
ไหม้ละเด้ป๋า ฮอดละมั้ง ไหม้เบิดละ
ตั้งแต่เขาไหม้ว่าข้างนอกเป็นถ่านหมดนี่
อันนี้เป็นถ่านละเด้ป๋า แดงยังครึ่งเด้
เออ ลองมาผ่าเบิ่ง
เดี๋ยวสิลองผ่าเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเคลียร์กัน เอาซุกเข้าไป เอาไม้ใหญ่ๆ ซุกกันนะนาย โอ้ ลูกชายอุปคึดฮ้อนครับ เบิ่งภาพบรรยากาศครับ เอาไม้ใหญ่เข้าไป ทั่งเข้าไป
กินเหล้าเบิ่งเตาถ่านว่ะ
แม่น ทั่งเข้าไป เออ ทั่งเข้าไป โอ้
โอ้ย ยังออกมาอยู่เนาะ
บักพร้าวเผาแนวใดเนาะ เขี่ยเข้าไป ทั่งเข้าไป เออ ไว้ เอา
เตาข้างในมันติดแล้ว มันบ่เกี่ยวกับอันฟืนหล่อแล้ว
เอาให้ปู่หมานเฮ็ดให้
บ่ ตั้งเอาไปเลย
เออ ทั่งเข้าไป
ตั้งเอาไว้
พ่อ เอาตัวนี้ดันเข้าไป เออ ดันเข้าไป บักพร้าวเผาคือสิเผาคนเนาะ <laughs> เตาถ่าน
ฮอดข้างในกันเนาะ
ฮอดบ่
เอาลองเบิ่งจักหน่วยหนึ่งกัน
แม่นลองเบิ่งจักหน่วยหนึ่ง คือลองผิดลองถูกครับ
เอาหน่วยนี้ไป
เดี๋ยวมีตัวมาให้
เอาทั่งตัวนี้เข้าไปใน
นี่
ครับ เอาซั่วสิได้กินบักพร้าวเผาครับ พบพ้อกับอุปคึดแชนแนลอีสานบุกเบิก ลูกชายครับ เอาความพยายาม อยู่ ป.4 แล้วล่ะ อยากกินบักพร้าวเผา เอาดึงเข้าไป เออ ส่ำนั้นก็ได้แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เตาถ่านครับ อันน้ำควันไม้ไปสีดฆ่าแมลงบ่ป๋า
เป็นไรแมลงในบักพริกบักเขือ
เออ สีดไล่แมลงในบักพริกบักเขือครับ มานี่ อีพ่อสิพาให้พี่น้องเบิ่งนำ มาพี่ อีคิวมาจับกล้อง เอา เบิ่งกันนะ มันสิได้ผลบ่ 11 นาทีบอกอีพ่อเด้อ
โอเค
โอ้ บ่ทันได้อยู่ บ่ทันได้ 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 บ่ทันได้
เผาอีก
เผาจนไหม้อะ
แม่นแม่น
เป็นถ่านน่ะ
เอาเบิ่งพ่อสิเฮ็ดบาดครับ อุปคึดแชนแนลอีสานบุกเบิก ดึงเอาไปพุ่นเลยเฮา 11 นาทีบอกอีพ่อเด้อ เผาบักพร้าวครับ เผาถ่านเอาไม้มาพร้อมครับพี่น้อง ทดสอบซื่อๆดอกพี่น้อง ทดสอบครับ ว่ามันสิได้ผลบ่ จี้เข้าไป ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ พบพ้อกับอุปแชนแนลอีสานบุกเบิกตอนแลงๆครับ มาเผาถ่านแล้วก็เผาบักพร้าวนำจากต้น
กองไฟเขาเบิ่งกองไฟ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจอุปกรณ์แชนแนลอีสานบุกเบิก คลิปนี้ก็คือเผาถ่านแล้วก็เผาบักพร้าว ซื้อนำแน่เด้อครับเด้อถ่าน พอได้ซอยลูกซอยหลาน ซอยคิวได้ไปโรงเรียน ถิ่นเขางามน้ำคำนาดี ประตูสู่ดินแดนดงไม้เพชร เขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนาคำ คือเก่าคือเดิมเฮา พบพ้อกับอุปกรณ์แชนแนลอีสานบุกเบิกครับ ได้จักนาทีแล้วนาย
10
พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้อุปกรณ์แชนแนลอีสานบุกเบิกนำ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ